สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกับคุณลุงกำลังเดินทางนะคะ เดินทางไปมุกดาหารนะคะ เมื่อวานนี้คุณลุงติดงานนะคะ ติดภารกิจสำคัญ ก็เลยไม่สามารถไปให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋นได้ แต่สำหรับวันนี้ป้าลุงก็กำลังเดินทาง รู้แล้วนะคะว่าคดีศาลอุทธรณ์เป็นยังไง ตัดสินยังไง แต่ว่าวันนี้ป้าลุงก็จะแวบไปเพื่อให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋น ที่บอกว่าแวบไปเพราะว่าพรุ่งนี้คุณลุงก็ยังมีงานอยู่อีกนะคะ พรุ่งนี้คุณลุงจะมีงานมีแขกมาหา มาประชุมกันเยอะมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่แวบไปวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานแล้วก็มีต่อเนื่องไปวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอีกนะคะ ก็อย่างน้อยก็ได้ไปเห็นหน้ากันนิดนึงก็ยังดีนะคะ เพื่อให้กำลังใจกันเนาะ ส่งข้อความหรือว่าฝากไปทางคลิปทางไลฟ์ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะได้รับจะถึงเขาไหมนะคะ ถ้าเขาไม่ดู แต่ว่าถ้าเราไปเจอหน้าค่าตากันเห็นหน้ากัน ก็อย่างน้อยก็จะได้เติมกำลังใจให้กันแหละเนาะในการสู้ ก็ได้ยินว่าเขาจะสู้ให้ถึงที่สุดนะคะ เราทุกคนก็ไม่รู้ มีแต่ศาลตัดสิน มีแต่ศาลเท่านั้นที่รู้ มีแต่เจ้าหน้าที่ที่เขาหาพยานหลักฐานมาแล้วก็มาตัดสิน แต่ว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสู้จนถึงศาลสุดท้ายคือฎีกานะคะ ในเมื่อเขายังสู้อยู่ เราก็จะไปให้กำลังใจ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกนะคะ อะไรเป็นอะไร เรารู้แต่ว่า ณ เวลานี้ เราอยากจะให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋น เพราะว่าเราก็ให้กำลังใจครอบครัวของเขา โดยเฉพาะครอบครัวของเขาทั้งลูกๆของเขา ลุงพลป้าแต๋นนี้ที่ป้าชื่นชมเขาอย่างมากอยู่อย่างหนึ่งคือเขารักลูกของเขามากนะคะ ป้าแต๋นก็รักลูกของเขามาก ดูแลลุงพลก็รักลูกมากนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราสัมผัสแล้วก็อยากจะให้กำลังใจครอบครัวแล้วก็ลูกของเขาด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่มีโอกาสได้เจอลูก แต่อย่างน้อย เราไปให้กำลังใจพ่อแม่ เขาก็จะมีกำลังใจในการสู้ สู้เพื่อลูกเพื่อครอบครัว ป้าเปียกดูคลิปของป้าแต๋น ดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ เมื่อคืนนี้ที่ป้าแต๋นไลฟ์สดตอนเดินทางกลับจำปาดง มีคำคำหนึ่งนะคะ ที่ป้าแต๋นพูดบอกว่า ทุกคนก็บอกว่าให้สู้นะคะ สู้สู้ สู้นะป้า สู้ให้ถึงที่สุดอะไรแบบนี้กำลังใจเยอะมาก แล้วป้าแตนพูดคำหนึ่งนะคะ บอกว่า สู้แน่นอน เราสี่คนจะไม่ทิ้งกันป้าแตนจะไม่ทิ้งลุงพล แล้วก็ลูกๆทั้งสี่คนในครอบครัวของเขาก็หมายถึงลูกๆสองคนนะคะ พ่อแม่ลูกเขานั่นแหละนะคะสี่คนจะไม่ทิ้งกันจะสู้ไปด้วยกันนะคะคำนี้ที่ป้าแตนก็พูดอยู่ในไลฟ์เมื่อคืนนี้นะคะ เขาก็คือหมายความว่าแน่นอนอันนั้นคือครอบครัวเล็กนะคะ คงจะไม่ได้หมายถึงญาติพี่น้องทั้งสองฝ่ายหรือ FC แต่ว่าครอบครัวจริงๆของเขาก็แน่นอนก็คือพ่อแม่ลูกนะคะ ที่เขาจะจับมือไปด้วยกันกอดคอไปด้วยกันในการสู้เขาจะสู้สี่คนเขาจะสู้ แต่ก็มี FC หลายคนเข้ามาว่าไม่ใช่สี่คนค่ะป้ายังมีพวกเรามี FC เยอะแยะมากมาย ทั่วโลกอะไรแบบนี้เนาะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะกำลังใจของ FC ทั่วโลกก็เป็นอีกสถานหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรื่องของครอบครัวนั้นแน่นอนเขาพ่อแม่ลูกมีสี่คนในครอบครัวของเขา นี่แหละที่ป้าเปียก็คิดว่ายังไงก็ต้องไปให้กำลังใจเติมกำลังใจให้กันนะคะ ในสภาวะที่เรารู้แน่นอนว่าเขาต้องเสียใจ เขาเหนื่อยเขาต้องเจ็บปวด เขาต้องมีความหนักหนาในหัวใจนะคะในการสู้แต่ว่าแกร่งนะป้าแตนบอกว่าจะยิ้มสู้นะคะป้าเปียกก็ต้องการที่จะให้เขาแกร่งแล้วก็ยิ้มสู้นั่นแหละนะคะ เพราะว่าไม่มีใครที่จะร้องไห้แล้วสู้ได้นะคะ ถ้าอ่อนแอถ้าร้องไห้ไม่มีใครจะสู้ได้ แต่ถ้ายิ้มสู้เท่านั้นที่จะสามารถมีพลังมีกำลังในการที่จะเดินหน้าสู้ต่อไปได้ มันต้องมีรอยยิ้ม มุมมองของป้าเปียกอาจจะไม่เหมือนกับหลายๆ คนที่บอกว่า ก็มีแหละเนาะที่คนมาคอมเมนต์ว่า อะไรต่ออะไรต่างๆ นานานั่นแหละนะคะ FC ก็เห็นแล้วแหละ แต่สำหรับมุมมองของป้าเปียก็คือยิ้มสู้เท่านั้นจึงสามารถเดินหน้าสู้ต่อไปได้ เพราะว่ามันจะได้มีกำลังนะคะ ถ้าอ่อนแอ เคยได้ยินคำว่าอ่อนแอก็แพ้ไปใช่ไหมคะ ได้ยินคำนี้ฮอตฮิตมากเลย ที่ไหนๆก็แทบว่าจะได้ยินนะคะ มีคนพูดว่าอ่อนแอก็แพ้ไปแบบเนี้ย นั่นแหละ ถ้าอ่อนแอก็อาจจะแพ้ก็ได้นะคะ แพ้ใจตัวเอง แพ้ความเหน็ดเหนื่อยแพ้ในการที่จะสู้นะคะ แต่ว่าถ้ายิ้มสู้แล้วก็มันจะมีพลังแน่นอน ความแข็งแกร่งนี้จะสามารถเดินหน้าสู้ต่อไปได้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ป้าลุง ลุงอ่อนจันทร์ แล้วก็ป้าเปี๊ยกกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ในการที่เรามีจุดประสงค์ไปให้กำลังใจครอบครัวลุงพลป้าแต๋นตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว ตั้งแต่เมื่อแรกเริ่มมีคดีนี้นะคะ จนกระทั่งให้กำลังใจกันมาจนกระทั่งจะเข้าปีที่ 6 นะคะ 5 ปีกว่า ก็ติดตามมาให้กำลังใจกันมานะคะ ถึงแม้ว่าป้าลุงกระท่อมชมจันทร์ไม่ได้มาบ่อยๆ เมื่อก่อนนี้ที่อยู่กกอกเราก็ได้มาบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้บ่อย แล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ประจำเหมือน YouTube ช่องอื่นๆ นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยทอดทิ้งนะคะ ก็ยังให้กำลังใจเสมอเมื่อคราที่เจอปัญหาหนักหน่วงอะไร เราก็ได้ให้กำลังใจครอบครัวลุงพลป้าแต๋นมาตลอดนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเหมือนที่ป้าพูดนะคะ คุณลุงอ่อนจันทร์มีงานพรุ่งนี้ แล้วก็จะมีแขกมาเยอะมากนะคะ แต่ว่าเราก็จะแวบไปเพื่อให้กำลังใจก็ยังดีนะคะ กำลังใจเล็กๆ จากป้าลุงกระท่อมชมจันทร์ ก็จะไปรวมพลังกันกับกำลังใจ จะไปรวมกันกับพลังแล้วก็กำลังใจมากมายของ FC ทั่วโลก แล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ที่ยังอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่ให้กำลังใจกันก็มีหลายช่องอยู่นะคะ ที่ยังเกาะกลุ่มกันเหนียวแน่นเพื่อที่จะรวมพลังในการส่งกำลังใจนะคะ ป้าลุงก็แค่เป็นกำลังเสริมนะคะ ในการที่จะไปช่วยหนุนใจพี่น้องลูกหลานเหล่ายูทูบเบอร์ที่อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าการไปของป้าลุงนี้จะเป็นพลังบวก จะเป็นกำลังใจให้กันและกัน สำหรับใครจะคิดยังไง จะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าป้าลุงก็มีเป้าหมายของชีวิตที่ได้ทำงานมานี่ก็คืองานการหนุนใจแล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่มีความทุกข์ใจความลำบากใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ได้รู้ว่าป้าลุงกระท่อมชมจันทร์ไม่เคยทอดทิ้งครอบครัวของลุงพลป้าแต๋นนะคะ สวัสดีค่ะ